ข้อที่ 25 นะครับ จากรูปส่วนที่แรงเงามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่แรงเงานะ เราหาส่วนที่แรงเงา พื้นที่ที่แรงเงานะครับ ครูเอารูปใหญ่ตรงนี้นะครับ หาพื้นที่รูปใหญ่ตรงนี้เอามาก่อน มาดูขนาดของมันตรงนี้คือ 10 ตรงนี้ก็คือ 10 ลบนะครับ ลบจากพื้นที่ตรงนี้สีขาวๆ เพราะเราจะไม่เอานะครับ อันนี้ 5 แล้วก็ 5 แล้วก็บวกนะครับ ตรงนี้คือ 5 แล้วก็ 10 โอเค ตามรูปเลยนะ เราก็คำนวณตัวเลขตรงนี้ออกมานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือ 10 คูณกับ 10 ลบกับ 5 คูณกับ 5 แล้วก็บวกกับ 5 คูณกับ 10 ตรงนี้ได้เป็น 100 ลบ 25 แล้วก็บวกกับ 50 รวมตัวเลขตรงนี้ได้เป็น 125 นะครับ ตารางหน่วย ตอบข้อที่ 2